สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิก ดูดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอบคุณที่กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอให้เจอรักที่ดี รักแล้วรวย รักแล้วโชคดี รักแล้วอุดหนุนเจือจุนนะคะ ทุกๆคน ดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกในช่วงสัปดาห์นี้ในเรื่องทิศทางในเรื่องของการงานของคุณยังมีโอกาสที่จะต้องทำงานซ้ำๆ ถ้าเดินทางก็ต้องเดินทางนะคะ ถ้าต้องติดต่อสื่อสารอะไรคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปให้ดีนะคะ ดวงชะตาของคุณ ต้องบอกเลยว่าเดินทางก็ต้องเดินทางอ่ะ อืม แต่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอยากจะพูดเรื่องความรักเลย โห มันหวือหวาตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อืม ดวงของในชาวราศีพิจิกนะคะ ในชาวราศีพิจิกนะ ในเรื่องของการงาน คุณยังต้องมีการเดินทางเป็นเคล็ด ถ้าจะต้องเดินทางหรือ อาจจะเหนื่อยเรื่องการเดินทางมันไกลบ้าน ให้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดที่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณปรับรูปแบบในงานนิดนึงนะคะ ให้ต้องยังไงต้องเดินทาง แล้วมันจะดีนะคะ แล้วมันจะดีดวงในชาวราศีพิจิกนะ ในเรื่องทิศทางของในเรื่องการเงิน การเงินของคุณจะสดใส มีรายได้เข้ามา มีความโดดเด่น แล้วก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาส มีช่องทางที่คุณจะเติบโต แล้วก็จะมีเงินมาก มีโอกาสที่รวยถึงขั้นมหาเศรษฐีได้เลยนะ มหาเศรษฐีนี่ไม่เกินลากบุญตัวเองนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีพิจิก มีโอกาสได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอน หรือเป็นทิศทางที่ดีขึ้นตอนนี้คุณโดดเด่นมาก ทำ ทำอะไรก็จะรู้สึกว่าคนมองมากขึ้น อ่ะสมมติในโลกโซเชียล ไม่มีใครเคยกดไลค์ ไม่มีใครเคยคอมเมนต์เลยมันเป็นยังไงวะ อยู่ๆช่วงนี้ เอ้า คนเยอะซะอย่างนั้น เปิดการมองเห็นซะอย่างนั้น มันดีเป็นจังหวะที่ดีมากๆ แล้วก็อยู่ๆไปเจอความรักที่ต่างชาติต่างภาษา เจอกันปิ๊งปัง พบเจอ แล้วก็ รักกัน ได้เลย รักกันได้เลยนะคะ ได้เลย รักกันมากขึ้นเลย เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เจอ พ่อยกแม่ยก สายเปย์ในเรื่องของความรักในช่วงสัปดาห์นี้ และในเรื่องของความรักของคุณ อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งว่า ในชาวราศีพิจิกนะ ถ้า มีคนที่เข้ามาหาคุณคนโสด แต่มาในลักษณะที่ เขาดูแบบ เป็นคนที่น่ากลัว คำว่าน่ากลัวคืออะไร อาชีพของเขามาเฟียหรือเปล่า สีเทาหรือเปล่านะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือหรือว่าเป็นแก๊งที่เขากำลังจับ ไม่ต้องไปเสี่ยงคบเลย ไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มรีบเฟดตัวออกห่างๆเลย เพราะฉะนั้น รวยต้องรวยแบบถูกถูกที่ถูกทางด้วย ไม่อย่างนั้นคุณจะเสี่ยงมากจนเกินไปนะในชาวราศีพิจิก แล้วก็บางคนนี่ทำอาชีพอ่า ออกเทาๆสีอ่าเขาเรียกว่า งานนวด งาน entertain นักร้อง นักเต้น นักแสดง อินฟลูเอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ อยู่ๆมีเศรษฐีมาชอบซะอย่างนั้น มาเปย์มาสนับสนุน นะคะ เพราะฉะนั้นดวงแบบหรือคุณเป็นครูบาอาจารย์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นครูจริงๆ The Teacher หรือจะเป็นครูบาอาจารย์แบบหมอดูอะไรพวกนี้ อยู่ดีก็ได้ลูกค้าแบบ จังๆแบบหนักๆ เออ มาสนับสนุนมาอุปถากอุปถัมภ์เป็นพระก็จะเจอโยมที่แบบมาช่วยมาเจอโยมอุปถากจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเมตตามหานิยม อย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องใช้น้ำมันว่านพญาไก่แดง แล้วก็ใช้สีผึ้ง บูชาสีวลึงหรือแมลงภู่ตลอด พวกอะไรที่เป็นเมตตาเนี่ยพยายามใช้ ถ้าเอาไปแล้วไปเก็บไม่มีประโยชน์ เอามาใช้ เดี๋ยวใครเข้าไปดูตอนต้นรายการ อาจารย์ก็จะทำ ทาเสริม น้ำมันว่านพญาไก่แดงนี่ทั้งเจิมแล้วก็เสยขึ้นหัวเลยนะคะ เป็นมงคล ในชีวิตอย่างยิ่ง ผมแล้วก็จะเรียบด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็จะมีเมตตามหานิยมนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะทำพิธีบวงสรวงหรือทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ ผมผมอาจารย์ก็จะใช้ในเรื่องน้ำมันว่านเนี่ย เซตครูบาอาจารย์ยังใช้ขึ้นหัวได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามเลยว่ามันดีหรือไม่ดีนะ อืม ทีนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกนะ ดวงของคุณจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น เจอคนดีเจอมิตรดีในช่วง สัปดาห์แห่งวาเลนไทน์เนี่ย คุณจะเจอ คนที่เข้ามา คนโสดจะเจอคนดีเข้ามาจีบ มาชอบพอมาติดพัน มาช่วยเหลือ แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้ว คู่ของคุณจะมีช่องทางในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น คู่ของคุณจะประสบความสำเร็จ คู่ของคุณจะเฉิดฉายมากยิ่งขึ้น ใครที่เงียบเหงาง่วงเหงาหาวนอน ออกแนวแบบชีวิตฉันหวาดกลัวมากเลย อันนี้เป็นเรื่องจริง ถ้า คู่ของเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างความอุ่นใจได้ในทิศทางของเรื่องการเงิน เขาก็มีปัญหา เราก็มีปัญหา มันอยู่แบบหวาดกลัว หวาดกลัวมากๆ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณอุ่นอกอุ่นใจ และจะมีกัลยาณมิตรที่ดี มีการดึงดูดสิ่งที่ดี แต่คุณจะต้อง เสริมดวงชะตาของคุณด้วยเครื่องรางที่ดีด้วย ด้วยสิ่งที่ดี ไม่ใช่บุญเก่ามาแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น หนูต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่เป็นตัวช่วยด้วย นะคะ และในความศรัทธา มันคือการที่เราจะไปต่อได้ ถ้าเราศรัทธาอย่างเต็มหัวใจและตั้งใจกับมันศรัทธาอย่างเต็มที่ แรงครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วจะทำให้ชีวิตของเรา มีแสงสว่างและไปต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะเวลาที่ดีของในชาวราศีพิจิกนะคะเอาละแสดงความยินดีอย่างยิ่งยวดสัปดาห์แห่งความรักวาเลนไทน์นะที่ดูหวือหวาสายเปย์มากน่าจะได้แบบดอกไม้ช่อใหญ่หรือการที่ take care อย่างดีหรือคู่รักก็จะเออสบายใจละ แฟนเรามี รายได้ที่ดีขึ้น หรือ จากที่มีปัญหากับผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานแล้วเราต้องรับฟังทุกวันเออเขาก็ดีขึ้นมีความสุขขึ้นนั่นเองนะคะอืม